ครับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการครับท่านผู้ชมครับช่วงแรกเราพูดไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องพ่อเลี้ยงวันเนี่ยนะครับซึ่งมีปัญหาเรื่องของมะเร็งกระดูกสันหลัง นะฮะแล้วก็ไปรักษาที่ประเทศญี่ปุ่นไม่ใช่โรงพยาบาลนะครับเป็นศูนย์บำบัดโดยเฉพาะซึ่งเทียบเท่ายุโรปฮะ จะอยู่ในอากาศที่เย็นมีหิมะนะครับแล้วก็ใช้สารธรรมชาติบำบัดฮะแต่การไปเนี่ยครับใช้เงินเยอะฮะ อย่างที่กล่าวไปแล้วก็คือเกือบสามล้านนะ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อครับว่าว่าอาการของเขาเนี่ยจะดีขึ้นหรือจะจะไม่ดีฮะมาคุยกับคุณหมอต่อครับคุณหมอครับ
ครับอาจารย์
สามล้านบาทไปอยู่ที่นั่นฮะใช้วิธีการธรรมชาติบำบัดฮะ
ครับ
ก็คือไปอยู่ที่นั่นก็คือใช้เรื่องของการดูแล
การรับประทานอาหาร
พยาบาลหนึ่งคนแบบติดตัวเลยประกบกันติดๆเลยคืออย่าให้คลาดสายตา
ครับ man to man เลย
คอร์สของเขาเนี่ยคุณหมอจากลายที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็คือเขาบอกว่ามีคอร์สทั้งหมดสามสิบวัน หกสิบวันเก้าสิบวันนะ
ครับ ครับ
แต่พอเลี้ยงวันเนี่ย มีปัญหาเรื่องมะเร็งเนี่ย กระดูกสันหลังเนี่ยนะฮะ
ครับ
ไปสามสิบวันฮะอาการดีขึ้นนะ
เลือก เลือกเอาข้อแรกเลย
ครับอาการดีขึ้นนะคุณหมอก็ไปอยู่ที่นั่นก็จะใช้เรื่องของการบำบัดใช้รับประทานอาหารสดอยู่ในน้ำอุ่นมีคิวเวลารักษาตามธรรมชาตินะคุณหมอ
ครับครับ
แบบนี้เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้รับประทานพวกข้าวโอ๊ตข้าวบาเล่เนี่ย
ครับ
อาการแบบนี้ถ้าดีขึ้นเขาบอกว่าดีขึ้นนะสามสิบวันดีขึ้นเนี่ยแบบนี้เกิดจากอะไรครับคุณหมอ
ก็คืออ่าถ้าเกิดเรารับประทานตัวที่เร่งสารก่อมะเร็งหรือว่าเร่งเชื้อมะเร็งนะครับก็คือ
ครับ ครับ
เนื้อสัตว์นั่นเองอาจารย์
อ๋อ
แต่ อันนี้พ่อเลี้ยงวันเนี่ย
ครับ
เลือกวิธีปฏิบัติโดยใช้ธรรมชาติบำบัดโดยหาทานพืชผักนะครับแล้วก็สารอาหารที่มีประโยชน์ก็คือมาจากข้าวโอ๊ตข้าวบาเล่ต่างๆแล้วก็งดเนื้อสัตว์
ฮะ งดเนื้อสัตว์ด้วย
ตัวเนื้อสัตว์เนี่ยครับคือตัวที่ทำให้
ครับ
ก่อมะเร็งคือ
ครับ
มะเร็งนะครับชอบรับประทานเนื้อสัตว์นั่นเอง
โอ
ใน้ร่างกายเราเนี่ยครับ
เขาเรียกโปรตีนจากเนื้อสัตว์อันนี้มะเร็งมันชอบ
โปรตีนใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้ามันไม่มีอาหารโปรตีนกินมันก็จะฝ่อลักษณะแบบนั้น
มันอด มันอดตายเหมือนกันฮะ
โอ้ครับ แล้วจุดดีเขาเขาไปรับแสงตะวันด้วยฮะ
อากาศ
รับแสงตะวัน
ความเย็นอะไรนี่ผมว่า
ครับ
มะเร็งก็คงจะกลัวอากาศหนาวเหมือนกันนะผมว่านะ
ครับผม
แล้วก็ไม่มีเนื้อให้รับประทานด้วยจ้ะ
ครับแล้วก็รับประทานโอสถฮะพืชผักผลไม้เป็นโอสถของเขาเลยนะจากธรรมชาติอาจจะเป็นเขาเรียกอะไรต่างๆสักอย่างนึงอะ
ครับครับ ครับ
เกี่ยวเรื่องของเบต้าคูแคนอะไรเงี้ยมันเป็นส่วนประกอบ
บางทีก็เอามา หามาคั้นมา
อ่า
มาปั่น
แล้วก็พอดื่มเข้าไปเนี่ยนะครับเช้าลิตรบ่ายลิตรเย็นลิตร
สามมื้อเลย
เขาเรียกโอสถ
โอสถ
เป็นผลิตภัณฑ์เสริม สกัดจากพืชผักธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยฮะ
ครับ ครับ
อาการมันเลยดีขึ้น
ใช่ใช่ครับ
นะครับนี่คืออาการดีขึ้นนะ ทีนี้พอการดีขึ้นแล้วเนี่ยนะครับทำไงรู้ไหมฮะ คิดถึงบ้านนะคิดถึงประเทศไทยครับท่านผู้ชมนะ
อ่าฮะ
พอเลี้ยงวันเนี่ยนะครับท่านก็คิดถึงประชาชนคนไทยฮะอยากจะถ้าเขา ดีขึ้นอาการดีขึ้นก็อยากจะเอาสูตรฮะ สูตรของไอ้ศูนย์บำบัดแห่งเนี้ยที่อยู่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเอามาประเทศไทยตั้งใจว่าจะมาทำมูลนิธิฮะ
อ๋อ
ไปเข้าครัวฮะ ไปเข้าครัวที่นั่นเลยนะไปขอเข้าครัวไปคุกเข่าแบบแบบญี่ปุ่นนะ เขาบอกมาเลยนะไปขอขอสูตร
ครับ
ขอสูตรจากโรงครัวฮะท่านผู้ชมฮะ ไปขอสูตรจากโรงครัวขอจดสูตรทั้งหมดเพื่อจะมาทำมูลนิธิเพื่อมาเรียกเป็นวิทยาทานให้กับประชาชนคนไทย นะครับคือพี่นุ่มมันเป็นล้านนะลงทุนไปเป็นล้านอย่างเมืองไทยต้องมาทำมูลนิธิอาจจะถูกลง
ใช่ครับ
ก็เลยเขายอมให้ฮะไปจำสูตรมาฮะ เขาก็กลับมาประเทศไทยปีประมาณห้าสิบ นะนี่ผ่านไปแล้วเจ็ดปี
เจ็ดปีแล้ว
กลับมานะครับพอมามาตรวจปั๊บพอมาที่มาตรวจปั๊บปรากฏว่าไปหาหมอ ไปตรวจ ปรากฏค่า P อะไรนะฮะ
ที เอช เอ
ลดฮะ
อ่า
เหลือไม่อะไรสามประมาณนี้
อืมคืออยู่ในค่าปกติ
ลดลง หมอตกใจครับเอ้า
ครับ
พ่อเลี้ยงวันไปทำอะไรมา
ครับ
ทำไมมันถึงลดโอ้โหตกใจฮะว่าทำไมคุณนี่ถ้าเป็นอย่างนี้ผมบอกไปแล้วว่าไม่เกินปี
ครับ
คุณไปนะเพราะเป็นขั้นสุดท้ายถูกไหมครับทำอะไรก็ต้องไม่หาย
ใช่ใช่ฮะไม่เกินปีครับ
ต้องตายอย่างเดียวครับตายสถานเดียวฮะท่านผู้ชมฮะต้องตายอย่างเดียวนะฮะ
ครับ ครับ
หลังจากไปประเทศญี่ปุ่นไปบำบัดมาครับท่านผู้ชมปรากฏมาแล้วไปให้หมอตรวจหมอบอกไม่มีค่าเชื้อไม่มี
ไม่มีแล้ว
ไปทำอะไรมาฮะ ดีใจครับหลังจากนั้นคุณวันเนี่ยก็เลยไปทำเขาเรียกใช้ ไปไปทำเรื่องของปลูกผัก ปลูกผักไร้สารพิษนะฮะปลอดด้วยไร้ด้วยนะฮะ
อืม พวกออร์แกนิก
ครับออร์แกนิกเลยครับปลูกแล้วไร้เลยครับ นะครับไม่ใช่สารไม่ใช่สารเคมีนะฮะ
ครับ
นะครับเพราะใช้ไปแล้วอย่างที่บอกนะฮะมันมีอันตรายฮะอย่างอย่างถ้าใช้ไปแล้วมีอันตรายก็เปลี่ยนฮะ ยาฆ่าหญ้าก็เปลี่ยนแหละ
ใช่ครับ
นะครับมาใช้เรื่องของนิวเคได สารสกัดอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะท่านผู้ชมครับอยู่ด้านหน้านะครับตามที่โฆษณานะฮะ นิวเคไดครับสารสกัดอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์จำกัดวัชพืชหญ้าได้ทุกชนิดครับปลอดภัยครับสำหรับผู้บริโภคปลอดภัยสำหรับคนฉีดปลอดภัยสำหรับสัตว์เลี้ยงครับอันนี้เรานวัตกรรมใหม่ครับเพื่อมาไม่ให้ท่านเนี่ยเกิดโรคภัยไข้เจ็บอย่างพ่อเลี้ยงวัน
ครับคือจากการที่เขานะครับพ่อเลี้ยงเนี่ย
ครับ
มีการสะสมนะครับผมก็สันนิษฐานเอาจากการที่ ได้ใช้ยา ฆ่าแมลงฆ่า
อ่า
กำจัดวัชพืชต่างๆหรือว่า
ครับ
อาจจะมีสารเคมีในพวกปุ๋ยนะครับ
อ่า
ก็มีการสะสมสะสมเข้าทางลมหายใจบ้างเข้าทางผิวหนังนะครับจนกระทั่งไปเป็นมะเร็งที่กระดูกสันหลังนะครับ
ครับ ผิวหนังบ้าง ฮะ
ถ้าเกิด ถ้าถ้าเกิดไม่ไปพบแพทย์นะครับ
อืม
อาจจะเสียชีวิตได้ที่เมืองไทยตั้งแต่ระยะแรกแล้ว
อืม
ดีที่เขายัง
ครับ
มีโอกาสนะครับได้ไปสแกน
ที่นั่นมีหิมะอืม
แล้วก็อากาศบรรยากาศรวมทั้ง
ครับ
ธัญพืชที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเอื้ออำนวยให้
อืม
เซลล์มะเร็งตายนะครับอาจารย์ภายในหนึ่งเดือน
อืม อืม ครับ
มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อไหมครับอาจารย์
โอ้มันต้องเชื่อฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ
หายเลยครับครับ เป็นเรื่องจริง
ฮะเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าเป็นนวัตกรรม
ครับผม ครับ
เรื่องโรคภัยไข้เจ็บเขามีการเรียกเทคโนโลยีนะฮะ
ฮะ ผมว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นมะเร็งที่กระดูกสันหลังนะครับแล้วก็บำบัด
ครับ
เป็นมะเร็งที่อวัยวะส่วนไหนก็บำบัดด้วยวิธีนี้
ครับ
หายทุกคนครับ
อ่ะ
โดยใช้ธรรมชาติบำบัดแล้วก็ ที่สำคัญคือต้องเว้น การรับประทานเนื้อสัตว์นะครับ
เออ
ที่สำคัญเลย
สำคัญที่สุดเพราะว่ามีโปรตีน
ใช่ครับปกติ
นะครับโปรตีนเนี่ยก็เป็นอาหารของมะเร็งถ้าเราไม่ให้อาหารมันมันก็จะฝ่อตายถูกไหมฮะ
อ้าว ถูกครับ
ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็ต้องบำบัดด้วย
ใช่ครับ ครับ
นะครับทีนี้มะเร็งเขาบอกว่ามันอัตราการเป็นเนี่ยนะครับวันหนึ่งเป็นประมาณหลายร้อยไหมฮะตอนนี้หมอฮะสองสองสามร้อยนะปัจจุบันนี้
ได้ครับได้แล้วแล้วที่ไม่มาตรวจอีกอาจารย์
นะครับ แล้วที่ตายต่อวันก็เยอะนะผมว่าน่าจะต่อวันรายวันเลยนะมะเร็งนี่นะครับคืออันตรายมากเพราะมันแพร่เร็วนะฮะเหมือนสองสี่แปดสิบหกสามสิบสองระบบทวีคูณเลยใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ครับ คือทวีคูณยกกำลังสองด้วยบวกกันเข้าไป
ครับ
ตายเลยเชื้อ
เรื่องนี้ก็สรุปว่ายังไงครับคุณหมอเรื่องนี้สรุปว่าอย่างพ่อเลี้ยงวันเนี่ยนะตอนนี้ปัจจุบันนี้นะท่านผู้ชมครับพ่อเลี้ยงวันเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะฮะท่านก็เป็นเอ่ออยู่ที่แม่แม่สอดนะฮะจังหวัดตราดครับปัจจุบันก็ทำเรื่องของไร่ออร์แกนิกไร่ไร่และปลอดสารพิษเลยนะครับตอนนี้ก็ทำมูลนิธิด้วย
ครับ ครับ
นะครับเรื่องนี้อยากให้คุณหมอสรุปนิดนึงครับว่ามันบ่งบอกถึงอะไรว่ามัน
คือ
มันเกิดจากอะไร
คือ
โรคมะเร็ง
โรคมะเร็งนะครับจะจะเปรียบเทียบง่ายๆว่าคือปัจจุบันเนี่ย
กระดูกสันหลังเนี่ย
การ รักษานะครับหลังจากวินิจฉัยแล้วแล้วพบอาจารย์
ครับ
ก็ส่วนมากก็จะเป็นอ่า แพทย์แผนปัจจุบันนะครับแต่จากการที่
ครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยแพทย์แผนปัจจุบันก็ควรจะยอมรับในเรื่องของสมุนไพร
อืม
รวมทั้ง พวก
พื้น
ธัญพืชต่างๆที่นำมารับประทานในใน
ครับ ครับ
ในเรื่องนี้
นะฮะ
แล้วเขาหายจริงด้วยเพราะฉะนั้นก็ตัดตัวแรกออกไปคือถ้าถ้าเรายังใช้ในการใช้ยารักษา
ครับ ครับ ครับ
ฉีดรังสี
อืมอย่างเดียว
ฉีดยาเคโมหรือว่าใช้รังสีรักษา
อืม
พ่อเลี้ยงวันอาจจะไม่ได้อยู่ถึงปีห้าเจ็ดแล้วนะเนี่ย
ครับ แล้วถ้าท่านถอดใจ
ถอดใจตั้งแต่วินา
สำคัญถ้าท่านถอดใจเนี่ยท่านไม่เอาอะไรเลยเนี่ย
วินาทีแรกครับ
ไปแล้วฮะ
สภาพจิตใจนะครับของผู้ป่วยที่เป็นมะเร็ง
ครับ
ต้องเข้มแข็งด้วยต้องพร้อมที่จะอยู่นะครับต้องต้องมั่นใจว่าตัวเองต้องอยู่อยู่ให้ได้แล้วก็
ครับ ครับ
อาหารต่างๆที่นำมารักษานี่ รับรองว่าได้ประโยชน์กับตัวเขานะครับ
ครับนี่คือความสุดยอด
ครับ
อีกตัวนึงที่ท่านบอกไว้ฮะคุณหมอฮะ ข้าว
ข้าวโอ๊ตบาเล่
บาเล่ มันเกี่ยวกับเบต้ากูแคนฮะ
ครับโดยเบต้ากลูแคน
ผมอยากให้หมออธิบายเรื่องเบต้ากูแคนสักนิดนึงครับว่าเบต้ากูแคนเนี่ยมันมันทำหน้าที่อะไรหลักๆครับ
โดย โดยเฉพาะ ที่ไปญี่ปุ่นนี่ถือว่าท่าน มีบุญมากเลยนะครับที่ไปได้รับสารอาหารตัวนี้มาด้วยนะคาดว่านะครับจะมีอยู่ในข้าวที่ท่านรับประทานด้วย
ครับผม ฮะ ครับ อ่ารวมๆ
ครับก็จะเป็นโพลีแซคคาไรด์นะครับน้ำตาลโมเลกุลหนึ่งสาม
อืม อืม อืม
แล้วก็หนึ่งหกซึ่งจะมีประโยชน์กับในการฆ่าเซลล์มะเร็งนะครับ
ครับ ครับ
ตัว เบต้ากลูแคน
ครับ
เพิ่มจำนวนแล้วก็เพิ่มพลังให้กับจำนวนเม็ดเลือดขาวในร่างกายเรา
ครับ
นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งท่านไม่ได้รับประทานเนื้อสัตว์ด้วยทำให้ตัวเซลล์มะเร็งเนี่ยไม่มีอาหารก็คือสมมติว่ามีอยู่ร้อย
อืม ครับ
ร้อยร้อยชนิดเอ้ยร้อยเซลล์
ครับ
อาจจะเหลือแค่ร้อยเซลล์แล้วได้รับ
ครับ
สารอาหารอย่างประเภทเบต้ากลูแคนเข้าไปทำให้เซลล์มะเร็งค่อยๆลดจำนวนลง
ครับ
นะครับจำนวนหนึ่งเดือนทำให้ตรวจพบ เป็นศูนย์นะครับอาจารย์
อืม
เพราะฉะนั้นนวัตกรรมนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมของโลกที่สามารถจะต่อต้านได้ในอนาคตนะครับ
ครับ สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับเบต้าคูแคนเนี่ยจากข้อมูลที่มีการวิจัยมีการเขียนหนังสือจาก
ครับ
นายแพทย์ศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามีเนี่ยเขาเขียนไว้
ครับครับ
ต่างประเทศก็มี
ครับ
มันเป็นเรื่องของไปเขาเรียกไปจำกัด มะเร็ง
ใช่ครับ
สร้างอะไรนะฮะ
สร้างภูมิคุ้มกันนะครับกำจัดเซลล์มะเร็งแล้วก็โดยเฉพาะในเม็ดเลือดขาวมี
อันนี้สำคัญ ครับ
ตัว T เซลล์แล้วก็แมคโครฟาจในการดักจับเซลล์มะเร็งได้แม่นยำขึ้นนะครับ
โอ้ ครับ
มีประโยชน์มากเลย
นี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องราวจริงนะครับท่านผู้ชมที่เกิดขึ้นนะครับกับพ่อเลี้ยงวันนะปัจจุบันเนี่ยนะครับพ่อเลี้ยงวันเนี่ยท่านก็เลยเปิดมูลนิธิฮะเขาชื่อว่ามูลนิธิมูลนิธิวันฮะ
ครับ
อยู่ตรงที่อยู่นี่นะฮะอยู่ประชานิเวศเนี่ยนะครับเขาเรียกเทศบาลนิมิตใหม่ นิมิต นิมิตเหนือ ลาดยาวจตุจักรเนี่ยแหละครับอยู่แถวนี้นะฮะถ้าท่านใดสนใจที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพเกี่ยวเรื่องของมะเร็งนะครับมะเร็งเนี่ยนะฮะก็ติดต่อมาได้ปัจจุบันนี้ท่านก็ให้ภรรยาแล้วก็บุตรชายเนี่ยดูแลอยู่นะครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงกับ พ่อเลี้ยงนะครับวันนะครับซึ่งเป็นชาวจังหวัดแม่สอดจังหวัดตากนะครับต้องขอขอบคุณนะครับข้อมูลดีๆนี้ครับจากคุณพงศักดิ์นะครับต้องให้เครดิตท่านด้วยนะครับคุณพงศักดิ์พยัคฆ์วิเชียรฮะในมติชนซึ่งให้ข้อมูลดีๆมาเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สำหรับคนมีปัญหาเรื่องของโรคมะเร็งนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาทางรายการได้ผมมีที่อยู่พร้อมนะฮะถ้าท่านมีปัญหาสุขภาพและสำหรับท่านใดที่เป็นแล้วนะครับก็ต้องดูแลสุขภาพฮะแล้วก็วันนี้นะครับเวลาเราก็หมดลงฮะต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญที่ให้ความรู้ในวันนี้ครับคุณหมอณัฐีรื่นกิ่งครับขอบคุณครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับผมณเมืองนนท์ครับและทีมงานของเราทุกท่านไปก่อนครับพบกับรายการ FIT ทู U ได้ใหม่ในวันถัดไป ท่านสามารถติดตามชมรายการ FIT ทู U ออกอากาศวันละห้ารอบครับสามารถติดตามชมซ้ำได้ตั้งแต่เวลาตีสองตีห้าครึ่งแล้วก็บ่ายสองโมงครับและหนึ่งทุ่มตรงแล้วก็สี่ทุ่มครึ่งครับสำหรับท่านที่ต้องการชมผ่านมือถือสมาร์ทโฟนนะครับก็ไปดาวน์โหลด พี เอส ไอ ที วี นะครับ เอช ที วี นะครับติดตั้งในทีวีบนมือถือท่านสามารถดูทีวีและ วี ที วี ได้ทุกช่องครับก่อนจากกันครับฝากคำพูดที่ว่าเสียเงินร้อยเพื่อดูแลดีกว่าเสียเงินแสนเพื่อรักษา เบต้าคูแคนสิครับสวัสดี